ข่าวดี กยศ.เปิดให้กู้ยืมเงินประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านแอปพลิเคชัน กยศ. Connect หรือเว็บไซต์กยศ.สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะก็ได้นำข่าวเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินของกยศ.นะคะ มาเล่าข่าวมาบอกต่อให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาในข่าวทั้งหมดนะคะ เช่นเคย ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ทางช่องอยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพจนะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ที่ได้โพสต์ข่าวสารนี้ไว้นะคะ นายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์นะคะ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมนะคะ เพื่อการศึกษาหรือกยศ.นะคะ เปิดเผยว่า ขณะนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาปี 2566 นะคะ เปิดระบบให้ผู้ยืมเงินประจำปีนะคะ โดยนักเรียนนักศึกษา ผู้กู้ยืมรายใหม่ ยื่นแบบคำขอกู้ยืมเงิน ผ่านทางแอปพลิเคชันกยศ. Connect หรือเว็บไซต์กยศ.นะคะ ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้สำหรับผู้กู้ยืมเงินรายใหม่นะคะ และรายเก่าต้องยื่นแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืม และลงนามยืนยันเบิกเงินกู้ยืม ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ ผู้กู้ยืมจะได้รับค่าครองชีพเดือนแรกภายใน 30 วัน นับจากวันที่สถานศึกษาทำการตรวจสอบยืนยันข้อมูลนะคะ และแนบเอกสารการกู้ยืมของผู้กู้ยืมในระบบ DSL เรียบร้อยแล้ว สถานศึกษาจะต้องจัดส่งเอกสารการกู้ยืมที่ถูกต้องและครบถ้วนให้ธนาคารเพื่อกองทุนจะโอนเงินในงวดถัดไปนะคะ การให้กู้ยืมในปีการศึกษา 2566 นะคะ กองทุนได้จัดเตรียมวงเงินกู้กว่า 40,000 ล้านบาทนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษากว่า 640,000 รายนะคะ ที่ขอกู้ยืมใน 4 ลักษณะได้แก่นะคะ นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคน และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ศึกษาในสาขาวิชาขาดแคลน หรือที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษ และเรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต และปริญญาโท โดยกองทุนจะเป็นหลักประกันให้ทุกครอบครัวว่าเด็กทุกคนที่เกิดมาในประเทศนี้จะมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันทุกคนสำหรับใครที่ต้องการกู้กยศนะคะ ก็สามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันกยศ Connect ได้เลยนะคะ หรือเว็บไซต์ของกยศนะคะ ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับผู้กู้ยืมรายใหม่และรายเก่าต้องยื่นแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะคะ แล้วก็ลงนามแบบยืนยันเบิกเงินกู้ยืมถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ จากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ